มาเบิ่งซอยก่อนแน่นี่มาเบิ่งซอยก่อนแน่นี่ปาด โอ้ยแล้วดอกนึงโอ้ยแล้วดอกนึง กำลังออกกำลังออกปลานี่กำลังออก นั่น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  ฝนตกอันเศร้ามือนะเขาก็สิได้มารออีกอยู่นี่พี่น้องจ้า เห็ดเพิ่งใหญ่กำลังสิออกอีกมองดูนี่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  โอ้ยมันกำลังสิออกอีก เว้ย งาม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนตกวันนี้เห็ดเพิ่งใหญ่ปลานี่สิออกได้ในวันนี้พี่น้องโอ้คัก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  นั่น ต้องหาดีๆพี่น้อง สายตาแห้งวุฒอยู่ได้ค่อยหยอดไปอ้าพี่น้องมาเบิ่งอัน อันดอกเห็ดดอกนี้เท่ากับอันปองน้ำข่อยเลย อันข่อยเห็นแล้วสามดอก หมองจุ่มเนี่ยข่อยสิเคลียร์ไปหาเบิ่งอีกอยู่ เห็นแล้วสามดอกจ้ะจะว่ามันอยู่ในใต้ใบไม้อีกซุ่มอื่น โอ้ยย่างมาหลุด ต่างตัวโบอยู่ไม่ได้ไปเก็บไก่เสมอนี่เก็บใกล้ๆแถวๆบ้านมาหอดก็มาคำแล้ว เห็นเขาอัน เห็นแต่ตีนตีน ห้อยตีนเฮ็ดเขาโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้อีกดอกนึงพี่น้องนี่เด้ อีกดอกนึงเป็นสี่ดอกแล้ว เป็นสี่ดอกแล้วเป็นสี่ดอกแล้วเนี่ยดอกนึง ไม่ได้ไปหาไกลเสมอนี่ค่ะ หาแถวๆบ้านแต่ว่ามาหอดอันป้าก็ บ่ายสามโมงแล้วเห็นแต่ตีนเฮ็ดเขา ตั้งหน้าก็เลยเลาะลงมาทางใต้ๆก็เลยพอเห็นเห็นอยู่พี่น้อง โอ้ยขอตัดอันขาเฮ็ดก่อนเด้อสันเด้อเอาเฮ็ดก่อน โอ้ย ดูพี่น้อง แน่นดีดี แน่นดีดีจ้ะ เนี่ยอีกสองดอกเนี่ย โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้แล้วมื้อนี้มาค่ำมาหอดก็เห็นแต่เขาตัดตีนอันเฮ็ดต่างหนาไว้เห็นเบิ่งต่างหนาโอ้ย ลูกดอกนี่มันขึ้นบ่ได้ไหมพี่น้องมันเฒ่า มันอยู่ใกล้ๆกันมัน งำกันหรือจังไดบุ เนี่ยหมู่นี่ หมู่นี่ได้อันได้อันสี่ดอกแล้ว โอ้ยมาคำมาเห็นแต่ห้อยเขาเจ้าอัน ตัดตีนให้ไปหาคอยละเรือใจว่าสัน ขอเลยยางรอเบิ่งอีกก็น่าหามันพออีกพะนะ ก็เลยพออีกเลยพี่น้อง พอแจ็คพอตอีเลย พอสิเคลียร์เลาะเคลียร์หาเบิ่งอีกจังหน่อยก็ได้หามันพอหมูมันอีกเบิ่งซอยกันแน่นี่มาเบิ่งซอยกันแน่นี่ป้าดพี่น้องเป็นตาสะออนบ่เป็นตาสะออนบ่พุ่นน่ะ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 เป็นตาสะออนบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยตาสะออนบ่กดอุกดอุกด เฮีย หนึ่ง เห็นอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่อีกดอกหนึงพี่น้อง อันเห็ดผึ้งหวาน เบิ่งงานข่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตั้งแต่ หกโมงแลง จนฮอดหกทุ่ม ว่าแต่ตัดตีนเห็ดแล้ว กับอันฝาน ฝานไว้อันที่เข้าเตาอบนี่จ้ะสิเอาในเตาอบพอมันหมาดแล้วก็สิเอาอันอันนี้ออกก่อน ค่อยอบต่อมื้ออื่นค่อยตากแดดมื้ออื่นสิเอาอันใหม่อัน ที่ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นนี่ไว้ เข้าอบต่อจ้ะ ตอนนี้มันหมาดแล้วก็สิเอาออก ออกก่อน มันก็สิอยู่โตแล้วล่ะคันมื้ออื่นแดดออกข้อยก็สิเอาไปตากแดดคันแดดบ่ออกก็อบต่อจ้ะ ส่วนในตะกร้าก็เห็ดแครอทกับเห็ดกอเห็ดแดงเราเห็ดอัน ผึ้งข้อยก็ยังเฮ็ดยังบ่ได้แล้วอยู่ โอ้ยคักคักค่ะพี่น้องไปเก็บกัน ยามเก็บนี่โอ้ยมักหลายมีความสุขหลายบัดยามเอากลับบ้านพี่น้องเอ้ย ครัวให้ก็ครัวอั่น งัวครัว อั่น หมูตัวหนึ่งพู้นล่ะยากหลาย แนวมักเนาะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แนวมักแนวชอบ โอ้ยพี่น้องเอ้ย กว่าสิคั่วอั่นเห็ดข่อยแล้ว ตีสองข่อยยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้องเอ้ย อันกองข้างๆนั้นมันพอหมาดๆจ้ะ มื้ออื่นเช้าก็ค่อยสิออกไปตากแดดคันมันมีแดดคันมันบ่มีแดดก็ อบอีกคือเก่า เนี่ยค่ะ อันดองไว้ ดองไว้กินแหน่ ต้มยัดใส่อันช่องฟรีซแหน่อบแห้งแหน่ แต่ว่า อันมันก็ยังบ่ทันได้เบิดดอกจ้ะพี่น้องยังกองเอเล่อยู่อันพู้นน่ะ นี่จ้ะยังกองเอเล่อยู่ข่อยซุมดอกน้อยๆข่อยก็ว่าสิต้มยัดใส่ช่องฟรีซอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ดึกแล้วข้อยก็ง่วงนอนแล้ว <laughs> ใจมักเนาะเมื่อยปานใดก็ทนจ้ะ